สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆนักหมากรุก ทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ให้ชื่อตอนว่าเข็มปลิดวิญญาณนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK จับคู่มาเจอกับท่าน เชดด้านะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คะแนนมาด้วยม้าโยงขวานะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ตีเบี้ยคู่ทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปก่อนแทงม้าเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าครับ ถอยม้าเรายันเบี้ยขึ้นไป ต่อสู้สลับมาเป็นม้าเทียมครับเราก็ตีเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไป คู่ต่อสู้แน่เรือเราด้านหลังขาดอยู่นะครับขยับเรือหลบก่อนนะครับโดนกินตัดก็กินมากินกลับไม่โกงนะครับในตำแหน่งนี้ครับยันยันเบี้ยขึ้นมาก็เสริมโคนขึ้นไป ตั้งใจจะนำขุนนะครับไปเก็บทางด้านปีกขวานะครับ ขุน ดำขุนขาวอยู่ใกล้ๆกันก็ก็ปลอดภัยพอสมควรนะครับขยับขุนมาครับนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อเอาเรือมาดักรอเลย ไอ้ยะ อืมจังหวะนี้เอาไงดี เสริมตัวหมากขึ้นมาก่อนดีกว่านะเสริมโคนขึ้นไปสู่กลางกระดานครับคู่ต่อสู้กินตัดกินมากินกลับไม่โกง นะครับ เอาเรือมาดักในตำแหน่งนี้ จะทิ่มเบี้ยใส่โคนเราหรือเปล่า ครับดันเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ เราก็จะพยายามจะเปิดหน้าบ้านเหมือนกันครับอ่า แทงเบี้ยใส่โคนเราถอยโคนกลับมาไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ถ้าใช้โคนกินเบี้ยกินไม่ดีครับนะครับม้าเขาขึ้นมายืนมาเหยียบ จับเม็ดจับเบี้ยเราได้นะครับจังหวะนี้ใช้ม้ากินขึ้นไปดีที่สุดนะครับ แล้วโคนของเราก็ขึ้นไปยืนกันนะครับกันขาม้าของสีดำไม่ให้ขึ้นมา ก่อกวนเรานะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าสีดำจะทำยังไงผู้เล่นท่านนี้ก็เรตติ้งเกือบเกือบพันสี่นะครับถือว่า เรตติ้งไม่ธรรมดานะครับ เอาเรือมาสองลำแล้ว เราจะทำยังไงขยับขุนนะครับ ให้เรือ ให้เรือของเราเนี่ยได้เปิดนะครับโดนจับโคน อ่าเราถอยหลังได้ไหมถอยหลังมาตั้งหลักนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปหนึ่งดอก คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินม้าครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้เดินเร็วมากนะ อืมขยับโคนขึ้นไปผูกอีกรอบหนึ่งครับ ขยับขุนขึ้นไปเลยแม่ทัพไปคุย นะครับ เรตติ้งของไก่เก้าฟ้าตอนนี้ก็เหลือประมาณพันสี่กว่าๆนะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้านะครับหมุนม้าขึ้นมา ขยับเรือมาครับเราตั้งใจที่จะ ทิ่มนะครับทิ่มใส่ ทิ่มใส่โคนครับทำให้โคนของสีดำ ติดปัญหานะครับ อ่ามาดูกันโคนจะถอยไปทางไหนครับ ถอยไปแล้วดันโคนขึ้นไปอีกครับนะครับเราก็หมุนตัวขึ้นมานะครับ พอดีเมื่อกี้จังหวะลายเข้านะครับอ่ะขอขอประทานอภัยด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ขยับแบบนี้ไม่ได้ครับเอาเรือบังไว้นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ อืมเดินเร็วมากนะครับเดินเร็วมาก เวลาของไก่เก้าฟ้าก็เป็นรองอีกแล้วนะครับคู่ต่อสู้หมุนโคนมากันเรือเราก็ขยับโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อเราจะไหลโคนอืมโยนเม็ดมา จะมาแทงเบี้ยจะมาแทงเม็ด กินเม็ดฟรีไม่ได้ครับเรือเราผูกได้ นะครับก็ไหลโคนขึ้นไปครับ นะครับ ไหลโคนไปผูกเรากินม้าครับ กินม้าตัวที่ผูกเม็ดนะครับ แล้วเราก็ได้กินเม็ดครับ จับเบี้ยกินเม็ดขึ้นไป ต่อสู้เอาเบี้ยกินโคนกินขึ้นไปเลย เอาม้ามาจับถอยโคนมาผูก แน่ม้าตัวนี้พริ้วจริงๆครับขยับขุนขึ้นไปครับ ตายไหมเนี่ย นะครับ จังหวะนี้เราเอาเรือมาซ้อนกินม้าได้นะ อืม ใจดีครับวันนี้ไก่ไก่ข้าวฟ้าใจดี นะหงายเบี้ยไปเลยก็ได้ หรือว่าจะทิ่มเบี้ยทางด้านตรงกลางหงายเบี้ยตัวนี้ อืมไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับ จริงๆแล้วดันเบี้ยข้างข้างขึ้นไปข้างโคนดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้เลยติดอาวุธครับก็ ไม่เป็นไรครับก็โดยไปกันต่อครับไปกันต่อ สงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ วันนี้ก็เหมือนเล่นแบบ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเดินไม่ค่อยดีนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับคู่ต่อสู้ใช้ม้าตัดเลย เอาโคนกินเขากินลุกหรือกินโคนก็แลกกันไป อืม อ่ะ เล่นเล่นอีกทีครับนะครับ ถอยเม็ดถอยเบี้ยไงกลับมาค่อมอ้าว งานเข้าแล้วครับอ่ะแบบนี้ก็ไปครับ ถอยกลับมานะครับ คู่ต่อสู้กินเลยก็เอาโคนกินเลยครับ โคนกินตัวนี้ โคนตัวนี้กลับไม่ได้นะครับขยับขุนขึ้นไปอยู่หลังโคนนะครับโคนกลับไม่ได้เราจะได้กินโคนคืนนะครับ โอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับประมาทไปนิดนึงครับ อาจารย์ก็เคยสอนนะครับทำได้ต้องทำนะครับอย่าใจดีนะครับ การใจดีก็เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อ่ะคู่ต่อสู้ก็โยนโคนมาแลกทุกดอกเหมือนกันนะครับ ก็แลกกันไปครับโคนแลกเบี้ยขยับเรือออกมาทางด้านปีกซ้ายนะครับ นะครับ รุกก็เอาเรือปิด เอาเรือไปกัน เอาเรือไปกันก็ เราเราต้องหาวิธีต่อเรือนะครับต่อเรือเราก็ชนะได้นะครับ จังหวะนี้คล้ายๆหมูคล้ายๆแต้มหมูสู้เสือนะครับอ่าที่ที่ ปรมาจารย์หลายๆท่านเคยตั้งตั้งชื่อไว้นะครับประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จังหวะนี้ก็กดก่อนครับคู่ต่อสู้ก็เอาเรือมากันนะครับขยับขุนขึ้นไปครับ ถ้าเราจะกินโคน อืมต้องต้องค่อยๆเดินครับนะครับ จะหาวิธีก่อนแป๊บนึงนะครับจริงๆเราไม่น่าจะยากนะครับ มันต้องเป็นแต้มบังคับนะครับขยับเรือไปครับเปิดขุนเลย อยากรุกให้รุกไปนะครับรุกไปหนึ่งดอกก็ถอยมา เราจะ ตั้งหลักตั้งหลักใหม่นะครับถอย ขุนอย่างเดียวนะครับ ใช้เดี่ยวพันลีนะครับวิ่งมาหาเรือเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปซ้อนกินโคนนะครับ อันแน่มาก็ขุนขยับมาครับอยากรุกให้รุกเลยนะครับ มาคุมเบี้ยก่อนดีกว่านะครับ มาคุมเบี้ยก่อน อ่าเอาเรือมารุกก็ถอยลงมานะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับจังหวะนี้ขยับเรือไปครับนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จังหวะนี้ขยับขุนครับ เรือหนีไปแล้ว ขยับเรือกลับมาทางด้านปีกซ้ายครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาในตำแหน่ง แถวสี่ครับแถวสี่ เราจะต่อเรือ นะครับ ต่อเรือถ้าเรือหนี เราจะซ้อนเอาเรือทางด้านปีกซ้ายกดโคนกินโคนฟรีนะครับ ก็ เข้าทางครับแต้มนี้ครับเข็มปิดวิญญาณครับ นะครับเรือหนีเราจะกดกินโคนนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะรุกครับ นะครับ แต้มนี้ก็เป็นการปลดอาวุธของคู่ต่อสู้ครับเรือก่อกวนดีเหลือเกินครับเดินไวครับเวลาของไก่ก้าวฟ้าก็เป็นรองจะหมดอีกแล้วนะครับ นะครับ เหลือประมาณสักสองนาทีไม่ถึงสองนาทีนะครับจังหวะนี้ก็ถอยคุณกลับมาอ่าคู่ต่อสู้แก้ดีครับกินครับ นะครับแล้วก็ดันขุนขึ้นไป คู่ต่อสู้เดินโคนขึ้นมาไม่มีปัญหาครับ นะครับอยากรุกให้รุกครับดันเบี้ยขึ้นไป โดนรุกขยับขุนครับเดี๋ยวเราจะอ้อมขุนขึ้นไปหาเบี้ยครับ หาเบี้ยดำครับขุนดำจะหนีไปไหนก็ช่างครับไปครับไหลครับ เราไม่ประมาทแล้วนะครับเมื่อกี้เกือบ เกือบไปเหมือนกันนะครับ ครับคู่ต่อสู้กินครับ อ่าขุนไล่เข้าไปนะครับ ค่อยๆตามไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ เดินเบี้ยช้าๆครับลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับติดแต้มนะครับอ่ากินโคนฟรีได้แล้วครับ แล้วก็ถอยเรือกลับมานะครับ นะครับเรายังไม่ได้งานอ่าคู่สู้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับโชคดีมีชัย